คุณผู้ชมครับในวันนี้ผมมีแขกรับเชิญนะครับเป็นนักแสดงสาวสวยนะฮะอยู่ในวงการมานานแล้วแต่ว่าความสวยยังคงเดิมเลยนะครับแล้วก็เส้นผมเนี่ยดกดำมากๆกับพี่ยุ้ยปัทมวันนะฮะสวัสดีครับพี่ยุ้ยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ยุ้ยฮะ แอบกระซิบถามนิดนึงอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ค่ะ อุ้ย จริงๆโดนถามทุกรายการนะคะ จริงๆแล้วอายุเนี่ย
<laughs>
44 แล้วค่ะ
อุ้ยเหรอแต่ว่ายังดูแบบเส้นผมดกดำใบหน้าดูอ่อนเยาว์มากแสดงว่ามีเคล็ดลับดี
ใช่ค่ะ คือยุ้ยอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายกว่าจะมาถึงวันนี้
ครับ
คือพี่ยุ้ยเนี่ยยิ่งอายุเยอะยิ่งดูแลตัวเองมากขึ้น แล้วก็เลือกมากขึ้นเราก็ต้องเลือกสิ่งที่มันสะอาดปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ นี่
เหมือนกับตัวผมพี่ยุ้ยเนี่ยที่ทุกวันนี้พี่ยุ้ยเลือก
ครับ
Zane Hair Tonic
อืม
แต่ก่อนที่ยุ้ยจะมาใช้เซนนะคะ อยากจะบอกว่าพี่ยุ้ยไม่เคยคิดว่าวันนี้จะต้องมาใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อเส้นผม
ครับ
เพราะว่าตัวเองเป็นคนผมหนามากมาตั้งแต่เด็กๆ
อ่า ครับ
แต่ตั้งแต่ตอนท้องที่แบบอยู่ดีๆก็ผมร่วงขึ้นมาโดยที่แบบเราไม่ได้ตั้งตัวเป็นอยู่ตลอดจนคลอดลูกก็ยังไม่หายเนี่ยเหมือนในรูปเนี้ยค่ะ
อ่า จนผมเริ่มบางไหม อ่า
เราก็แบบ
โอ้โห
ไม่แน่ใจว่าอันนี้มันแสงหรือมันของจริงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่เรารู้สึกว่าเราอยู่ไม่ได้แล้ว
เออ อืม
แล้วความโชคดีที่เราได้ไปเจอคุณหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เซนตัวนี้
ครับ อืม
ซึ่งอยากจะบอกว่าคือยุ้ยเลือกมากกับผลิตภัณฑ์ต่างๆ แล้วค่อนข้างที่จะดูละเอียด แต่อันนี้โชคดีที่ได้มาคุยกับเจ้าของผลิตภัณฑ์เองซึ่งก็คือคุณหนึ่ง
ครับ อ๋อ
แล้วคุณหนึ่งเนี่ยเขาทำเองเพื่อใช้เอง
ใช้เองจะต้องดีแน่ๆตัวเองต้องใช้ของดีก่อน
ทุกอย่าง ถูกทำเพื่อให้ตัวเองอ่ะมันก็ต้องเลือกแต่สิ่งที่ดีๆถูกไหมคะ
อ่า
แล้วเขาก็ให้ดูปัญหาของเขาเนี่ยค่ะคลิปคุณหนึ่ง
ใช่ โอ้โห
อันนี้คือเมื่อก่อนที่คุณหนึ่งจะใช้
อันนี้คือผมร่วงจนน่ากลัวเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วคุณหนึ่งก็ผลิตเซนขึ้นมาเนี่ยค่ะ
เออ
แล้วก็ใช้เองจนแบบปัจจุบันเนี้ย
อ๋อเออเนาะ
เป็นแบบนี้พอยุ้ยดูคลิปคุณหนึ่งปุ๊บ
ครับ
คือยุ้ยไม่ลังเลที่จะตัดสินใจว่าขอลองใช้หน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ
แล้วจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยก็ 2 ปีกว่าแล้วที่ใช้เซน ซึ่งตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นเซนสูตรแรก
อ่า
เป็นเซนสูตรแรกนะคะ ที่เป็นสูตรที่ทำให้เซนประสบความสำเร็จ
ครับ
แล้วก็ทำให้ยุ้ยกับคุณหนึ่งผ่านปัญหาเส้นผมมาได้
อ่าวิธีใช้ใช้ยากไหมพี่ยุ้ย
จนถึงวันนี้ จะบอกว่าไม่ยากเดี๋ยวยุ้ยมี
อ่า
อะไรมาฉีดให้ดูนี่คือเซน Hair Tonic สูตรแรกดูนะคะ
ครับ อ่า
อยากให้ดูก่อนว่าเขาเป็นเหมือนน้ำแบบใสๆเลย
อุ้ยละอองละเอียดมาก
ไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีน้ำมัน
ครับ
ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีพาราเบน
เออ
คืออันนี้คือสิ่งที่แบบชอบมากเพราะว่าเราก็ต้องเลือกอะไรที่มันปลอดภัยแล้วก็ไม่มีสารเคมี
อ่า ครับ
อันนี้หนึ่งสองคือใช้แล้วเราเห็นผลหรือเปล่า เราถึงได้ใช้ต่อเนื่องอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
นี่คือสิ่งที่ทำให้ยุ้ยใช้เซนมาจน 2 ปี แล้วมันก็ใช้ง่าย
ครับ
คือสระผมเสร็จยุ้ยก็สระด้วยเซนแชมพูเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นสูตร
อ่า
micellar เหมาะมากกับสถานการณ์ปัจจุบันเพราะว่ามันทำความสะอาดได้แบบดีมาก
ครับ อ่า
ใช้แชมพูเสร็จเริ่มผมหมาดๆปุ๊บฉีดไปเลยค่ะ ตรงไหนที่มีปัญหานะฉีดไปเลย
เวลา อ่า
ฉีดแล้วก็คลึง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 แป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็จะซึมเข้าไปแล้วเราก็ไปทำงานต่อไปทำผมอะไรต่อได้เลย
อ่า ครับ
ฉีดแบบเช้า 10 ทีเย็น 10 ที
ได้เลยเหรอพี่ยุ้ยบางคนเนี่ยกลัวว่าเอ๊ะเวลาที่เราฉีดพวก
เป็นประจำ
hair tonic อะไรเงี้ยหัวมันจะเหนอะหนะผมจะหนัก
ไม่เหนอะเลยค่ะเนี่ยค่ะแป๊บเดียวเขาก็จะซึมแล้วก็แห้งไปเลย
อ๋อ
แล้วก็ไม่แสบหนังหัวด้วยค่ะ
ครับ
อันนี้คือแบบสิ่งที่ชอบมากคือมันใช้ง่าย แล้วเราพกไปเนี่ย จะหยิบมาใช้ตอนไหนก็ได้
นี่เติมระหว่างวันได้ตลอดเลย
เติมระหว่างวันก็ได้แค่แบบถ้าไม่กลัวเปลืองก็คือฉีดไปเถอะ
ครับ
นะคะ แต่ตัวนึงก็ใช้ได้นาน แล้วที่สำคัญเนี่ยสารสกัดหลักๆของเขาเนี่ยมันเป็นสารสกัดที่แบบมีประโยชน์กับเส้นผมและหนังศีรษะของเราทั้งหมดเลยนะคะอย่างเช่นอานาเกนตัวนี้เป็นเหมือนพระเอกเลยอานาเกนต้นอ่อนของถั่วลันเตา
อืม ครับ อืม
ตัวนี้เนี่ยมีเต็มเลย 4%เท่าที่เขาจะให้ใส่
ครับ
ตัวนี้ก็ได้รับรางวัล
ครับ
Advanced Ingredient Award จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ครับ
นะคะแล้วก็ยังจะมีตัวสำคัญก็คือมีคาเฟอีนแล้วก็จะมีไฮเคลล่าทั้ง 3 ตัวนี้เป็นสารสกัดหลักที่จำเป็นกับเส้นผม
อืม นี่ มีแต่ของดีทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็อยากจะบอกว่าทำไมยุ้ยถึงได้ใช้เซนมาจนทุกวันนี้
เออ ครับ
2 ปีกว่าแล้วคำตอบก็อยู่บนผมของยุ้ยเลยค่ะ คือแบบทุกคนที่เคยเห็นรูปยุ้ยวันนั้นหรือเคยเห็นวันที่ยุ้ยแบบมีปัญหามากๆอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
วันนี้คือพอเขาเจอปุ๊บเนี่ย เขาแทบไม่ต้องถามอะไรต่อเลยอะไรเงี้ยเพราะวันนั้นเขาเห็นปัญหาของยุ้ยแล้ว แต่วันนี้ไปทำงานได้เต็มที่นะคะแล้วก็แบบทำผมทรงไหนก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วนอกจากยุ้ยก็ยังจะมีแบบคุณพีเค
ครับ
ที่ใช้เป็นประจำ แล้วก็ยังจะมีคุณเพชรจ้าที่ใช้เป็นประจำ แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ของสูตร 2 ด้วยนะคะคือถ้าไม่ดีจริงมันก็ไม่มีมาถึงสูตร
โอ้โฮ ครับ
2เนาะ
จริงครับ
พรีเซนเตอร์ทุกคนใช้จริง อย่างยุ้ยเนี่ยใช้จริงแบบใช้ทุกวันจริงๆอะไรเงี้ยของหมดของหมดตลอดอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังเพิ่งมีปัญหานิดเดียวหรือไม่มีปัญหาสามารถใช้ไว้ก่อนได้เลยนะคะเริ่มต้นนิดเดียวก็คือสามารถใช้ได้เลย
อืม ครับ ครับ นี่
เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันไม่มีอะไรที่แบบว่าจะฟื้นฟูกลับไม่ได้ภายในแบบ 3 วันนะเส้นผมอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ใช่ครับวันนี้โปรดีจริง
อยากจะบอกว่าโปรดีมากเพราะว่าจริง ๆ ตัวนี้หลายคนถามว่าไม่ขายแล้วหรอเพราะไม่มีสูตร
ๆครับ
2 แล้วนะคะ แต่ว่าจริงๆ อยากจะบอกว่าเซนสูตร 1 ก็ยังมีขายอยู่นะคะ
อา
แต่ว่าวันนี้ลูกค้าหลาย ๆ ท่านเรียกร้องอยากให้เรามาจัดโปรทางทีวีบ้างนะคะวันนี้ก็เลยจัดโปรมาแบบพิเศษมาก
ครับ
ๆ ค่ะ ก็คือซื้อ Zane Hair Tonic นะคะ 1 ขวดปกติราคา
ครับ
2,590 วันนี้นะคะ เหลือเพียง 1,990 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โฮ ครับ
และก็ยังไม่พอค่ะ แถมแชมพูนะคะ Zane Micellar นะคะ อีก 2 ขวดนะคะ ซึ่งแชมพูปกติก็ขวดละ 1,690 แล้วนะคะ
ครับ
ทั้งหมดนี่นะคะ 3 ขวดเนี่ยปกติ 5,970 บาทแต่วันนี้ซื้อได้ในราคาเพียง
อา
1,990 บาทเท่านั้นนะคะ
ครับ
โทรมาที่ 02-263-5997 นะคะ หรือว่า add ไลน์ @WMTV นะคะ เดี๋ยวบอกอีกครั้งนะคะ โปรพิเศษสุดๆ
อา
วันนี้นะคะก็คือซื้อเซน
ครับ
1 ขวดปกติ 2,590 นะคะ วันนี้เหลือเพียง 1,990 บาทเท่านั้นนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังจะได้รับเซนแชมพูอีก 2 ขวดนะคะ ทั้งหมดนี่นะคะ ปกติมูลค่า 5,970 บาท วันนี้ซื้อได้ในราคาเพียง 1,990 บาทเท่านั้นนะคะ และพิเศษสำหรับคนที่ซื้อโปร 1,990 บาทนี้นะคะยังมีสิทธิ์แลกซื้อทรีทเมนต์สำหรับคนที่ไม่อยากผมร่วงนะคะ
ครับ
จากปกตินะคะ 290 บาท เหลือเพียง 99 บาทเท่านั้นนะคะรีบกดโทรศัพท์มาถามก่อนก็ได้นะคะ
นี่
ที่เบอร์ 02 263 5997 นะคะ หรือว่า add ไลน์ @WMTV นะคะ เก็บเงินปลายทางได้นะคะใช่ค่ะ
โอ้ได้ด้วย
แล้วก็สั่งวันนี้ของถึงพรุ่งนี้จะจ่ายเงินสดจ่ายบัตรเครดิตได้หมดเลยค่ะ
ครับ นี่นะฮะเรื่องของเส้นผมคุณผู้ชมอย่ารอช้าเพราะว่าเส้นผมเนี่ยถ้าหากเราอายุมากขึ้นบางคนอย่างที่พี่ยุ้ยเป็น
ค่ะ
ผมดกอยู่แต่ว่าพออายุมากขึ้นผมเริ่มร่วงไม่ใช่เรื่องปกตินะฮะถ้าหากว่าร่วงเยอะต้องแก้ปัญหาและในวันนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็จัดโปรมาแล้วเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าโทรมาที่เบอร์ที่พี่ยุ้ยบอกเลยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ยุ้ยมากนะครับขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะขัอบคุณค่ะ
บ